ก็สวัสดีกันนะครับผม กับยามเย็นครับ เรามาดูสองหุ่นหมีเขากินข้าวกันนะฮะ กับข้าวบ้านนอกก็ไม่มีอะไรมากมายครับ น้ำพริกกะปิครับ ปลาเกลือทอด แล้วผักต้มนะครับ แล้วก็มีหมูต้มยำนะครับ กินหมูต้มยำ เดี๋ยวมาดูกันเลยเด็กกินข้าวกันนะครับ อันนี้จะลองพิสูจน์ดูดิว่าจะกินกันได้ไหมครับ นี่ อันนี้คือมะเขือพวงต้มนะครับ เราจะแจกอีกคนละเม็ดนะฮะ แจกคนละเม็ด แจกคนละเม็ด ดูดิ ใครกล้ากินไหมครับ อ่ะ ต้า ลองกินให้ลุงดูก่อน ลองกินดูสิ จิ้มน้ำพริก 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 จิ้มน้ำพริกดู จิ้มน้ำพริก
ลุงไม่ต้องกบเลย
ไม่ได้กบ จะกิน
จิ้มน้ำพริก จิ้มน้ำพริก อ้าว จิ้มแล้ว จิ้มแล้ว ตักใส่แล้วครับ
มะเขือเนี่ย
ใช้มือกินด้วยนะ
บับเข้าไปแล้ว รสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไง ลองบอกหน่อย ขมไหม ขมไหม ขมไหมจ้า ไอ้เติร์ด ไม่ขม เติร์ดไม่บอกไม่ขม ยังเหลือคนละกี่เม็ด
หมดแล้ว
เติร์ดหมดแล้ว เหลือไอ้ต้าครับ ต้าหมกไว้นี่เม็ดหนึ่ง ดูครับ ลองดู ทดสอบ ทดสอบนะครับ การทดสอบว่าเด็กจะกินผักต้มได้ไหม เม็ดที่สองไปแล้วครับ บับเข้าไป เหมือนจะอร่อย เอาอีกไหม เอาอีกไหม ไม่เอา ไม่เอาแล้วนะครับ โอ้ อันนี้ พรุ่งนี้ใครอยากกินส้มตำ ใส่หมูยอ ใส่กุ้งสด โอเค สองคนเลยนะครับ พรุ่งนี้เราจัดเมนูกันเลยนะฮะ ตรงนี้ก็ลาไปก่อนครับ สำหรับมื้อเย็นครับ เด็กๆ กินข้าวกันครับ ครับ สวัสดีครับ